ตอนที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก วันถัดไปคุณปู่คุณย่าหลายคนในบ้านก็เตรียมตุ๋นเนื้อหมูตามธรรมเนียม ยังมีเครื่องในหมูที่แข็งเป็นน้ำแข็ง คุณย่าสามใช้สูตรลับการตุ๋นเนื้อหมูที่สืบทอดมาจากตระกูลแม่ของเธอ เตรียมเครื่องเทศต่างๆ เครื่องเทศเหล่านี้ถูกซื้อมาเมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่เปยฮัวและเปยจุนไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าในเมือง บางอย่างต้องแช่น้ำด้วยน้ำปรุงรสเท่านั้น บางอย่างต้องบดในครกกระเทียมก่อน แล้วจึงใส่ในถุงผ้าก๊อกเล็กๆที่เย็บไว้ แล้วนำไปใส่ในหม้อใหญ่ มีเครื่องเทศกว่าสิบชนิด คุณย่าสามมีวิธีจัดการหลายแบบ สุดท้ายพอวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ก็เอาทั้งหมดใส่ในหม้อใหญ่ แล้วนำเครื่องในหมูที่ล้างสะอาดแล้ว และเนื้อหมูสองสามชิ้นใส่ลงในหม้อใหญ่ เติมน้ำให้เต็มแล้วเริ่มตุ๋นเนื้อ กลิ่นหอมเย้ายวนของเนื้อตุ๋นก็ค่อยๆลอยอบอวลไปทั่วบ้าน แล้วก็ลอยออกไปที่ลานบ้าน เปยอินสูดหายใจเข้าลึกๆ น้ำลายเต็มปาก แล้วมองไปที่เปยเถียนที่อยู่ข้างๆ คอยหอมก็ขยับขึ้นลงเป็นระยะระยะ เปยอินรู้สึกว่าตอนนี้เธอยังเป็นเด็ก การที่น้ำลายไหลเพราะกลิ่นเนื้อหอมๆ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่เห็นพี่ชายคนที่สามของเธอเหรอ กลืนน้ำลายอยู่ตลอดเวลาหรือไง เปยอินยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดน้ำลายที่มุมปาก มันหอมมากจริงๆ หอมกว่าเนื้อตุ๋นในวันฆ่าหมูเสียอีก คุณปู่สีถือถุงผ้าเข้ามาในลานบ้าน สิ่งที่เห็นคือเด็กสามคนยืนอยู่หน้าห้องโถง สูดจมูกอยู่ตลอดเวลา คุณปู่สีหัวเราะแล้วพูดว่า ดูสิ เจ้าแมวจอมตะกะทั้งสามมานี่ คุณปู่สีจะให้ของอร่อยๆ พูดพลางหยิบลูกอมผลไม้กำใหญ่มาจากกระเป๋าเสื้อคลุมผ้าฝ้ายสีดำ แล้วยื่นให้เปยเทียนพูดว่า พาพวกน้องๆไปกินเถอะ ลูกอมในบ้าน อยู่ในลานบ้านมันหนาวเกินไป เปยเทียนรับลูกอมมาถือไว้ในมือแล้วพูดว่า ขอบคุณคุณปู่สี เปยอินพูดตามว่า ขอบคุณคุณปู่สี เปยจือมองพี่ชายแล้วมองน้องสาว แล้วพูดเสียงดังว่า ขอบคุณคุณปู่สี คุณปู่สีหัวเราะแล้วพูดว่า ไม่ต้องขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณ พวกเธอเป็นเด็กดีทุกคนเลย คุณปู่คุณย่าได้ยินเสียงในบ้านก็รีบวิ่งออกมา คุณปู่พูดว่า ไอ้ซีดูสิ แกใช้เงินซื้อลูกอมให้เด็กๆกินอีกแล้ว คุณปู่ซีหัวเราะพูดว่า ลูกชายคนโตส่งมาให้ไม่ได้ใช้เงิน ที่บ้านฉันก็ไม่มีเด็ก ให้เด็กพวกนี้กินก็พอดี ลูกชายคนโตของคุณปู่ซีเป็นนักศึกษามหาลัยในยุค ห้าสิบ ซึ่งในสมัยนั้นนักศึกษามหาลัยมีคุณค่าสูงมาก หลังจากเรียนจบก็ถูกจัดสรรให้ไปทำงานที่เขตซีเจียง ในแผนกใดแผนกหนึ่งของเขต ว่ากันว่าเป็นแผนกที่มีอำนาจจริงจัง ภรรยาที่แต่งงานด้วยก็มาจากในเมือง และได้ยินว่าพ่อของภรรยาเคยเป็นทหารแดงเก่าที่เคยร่วมการเดินทางไกล หลังจากปลดปล่อยก็มาทำงานในเทศมณฑลนี้ ลูกสาวหลังจากเรียนจบมหาลัยก็ปฏิบัติตามการจัดสรรมาที่เขตซีเจียง และได้รู้จักลูกชายคนโตของคุณปู่ซี ทั้งสองก็รักกันและแต่งงานกัน ลูกสะใภ้คนโตของคุณปู่ซีเป็นทายาทรุ่นที่สองของพรรคคอมมิวนิสต์ที่แข็งแกร่งมาก แต่ได้ยินชาวบ้านพูดว่าลูกสะใภ้คนโตของคุณปู่ซีเป็นคนถ่อมตนมาก เวลาปีใหม่กลับบ้านไม่เคยรังเกียจสภาพบ้านพ่อแม่สามีที่ไม่ดี และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องชายน้องสาวสามี ทุกครั้งที่กลับบ้านก็จะแย่งกันทำงานบ้าน ลูกชายคนโตและลูกสะใภ้คนโตของคุณปู่ซีจะกลับมาช่วงปีใหม่ได้ก็ต้องรอถึงวันที่ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ เพราะช่วงนั้นยังไม่มีวันหยุดปีใหม่ แม้แต่ในชนบทก็ยังมีข่าวกำว่าทำงานวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง กินเกี๊ยวแล้วค่อยลงมือ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนที่ทำงานในหน่วยต่างๆเลย แต่ทั้งคู่ก็หาวิธีส่งของใช้จำเป็นสำหรับปีใหม่กลับมาแล้ว ดังนั้นช่วงไม่กี่วันเนี้ยเด็กๆในหมู่บ้านจึงได้กินลูกอมจากคุณปู่ซีไม่น้อย ลูกอมผลไม้ในสายตาของเป่ยอินเป็นของธรรมดามาก แม้กระทั่งเมื่อก่อนก็ไม่ได้ชอบกินมากนัก แต่ในยุคขาดแคลนสิ่งของอย่างรุนแรงเนี้ย เนี่ยเป็นของมีค่ามาก การที่บ้านไหนสามารถซื้อลูกอมผลไม้เป็นกิโลกรัมได้ ในช่วงปีใหม่นั้น ต้องมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขนาดไหน ถึงจะมีกำลังขนาดนั้น คุณปู่คุณย่าต้อนรับคุณปู่ซีเข้าบ้าน คุณปู่ซีเดินไปพูดไปว่า ลูกชายคนโตส่งของมาให้ ผมเห็นมีสาหร่ายทะเล สาหร่ายเส้น และกุ้งแห้ง ที่บ้านมีเด็กเยอะ ผู้สูงอายุเยอะ แถมลูกสะใภ้ เฉินฉินกำลังตั้งท้อง เลยเอามาให้พวกคุณทำของกินบำรุงร่างกาย คุณปู่พูดว่าของมีค่าขนาดเนี้ยทำไมยังเอามาให้พวกเรา ไอซีแกไม่เก็บไว้ที่บ้านเหรอ ลูกสะใภ้เฉินหมิงก็คงจะมีลูกแล้วแกเก็บไว้ให้พวกเขาดีกว่า เปยอินที่อยู่ข้างหลังไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว เธอคิดว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ในแผ่นดินห่างจากทะเลใกล้ที่สุดหลายร้อยกิโลเมตร อาหารทะเลตอนเนี้ยไม่ต้องคิดถึงเลย แม้แต่ของแห้งจากทะเลก็เป็นของมีค่ามาก การที่ลูกชายของคุณปู่ซีส่งมาให้แล้วคุณปู่ซีก็ถือมาที่บ้านคุณปู่ แสดงว่าพ่อของเธอจะเป็นฝ่ายขวาและฐานะทางบ้านไม่ดี แต่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งเนี้ยมีคุณปู่คุณย่าของเธอและชาวบ้านที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตลอดหลายปีข้างหน้า ตราบใดที่ครอบครัวของเธอซื่อสัตย์ก็ควรจะผ่านพ้นไปได้ การเคลื่อนไหวครั้งเนี้ยช่วงที่รุนแรงที่สุดคือช่วงเริ่มต้นไม่กี่ปีและช่วงกลางสองปี ตราบใดที่เก็บตัวเงียบๆ กัดฟันอดทนรักษาชีวิตไว้ได้ สิ่งอื่นๆก็ไม่ใช่ปัญหา ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงคำบรรยายในเอกสารและภาพยนตร์เหล่านั้น ที่สามีภรรยาแตกหัก พ่อลูกเป็นศัตรูกัน ความสัมพันธ์ในครอบครัวขาดสะบั้นได้ง่ายๆ การเขียนจดหมายฟ้องร้องพ่อแม่ญาติพี่น้อง การติดโปสเตอร์ขนาดใหญ่ประจานคนในครอบครัวจากข้างหลัง ในยุคที่ไม่มั่นคงและอาจเกิดภัยพิบัติกับครอบครัวได้ ทุกเมื่อเช่นนี้ เปยอินรู้สึกหนักอึ้งและไม่มั่นใจเลย ยุคเนี้ยเป็นยุคที่น่าเกลียดและไร้ขีดจำกัด หลายสิ่งหลายอย่างได้แตะต้องขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ แม้แต่คุณจะไม่ฟังไม่ดูไม่คิด แต่สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นจริง เธอโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังคงรักษาความเป็นมนุษย์และจิตสำนึกที่ดีงามไว้ได้ เปยเทียนถือลูกอมผลไม้ พาน้องสาวสองคนไปที่ห้องของพ่อแม่เสินกำลังเย็บผ้าห่มให้เด็กๆ บนเตียงเมื่อเปยเทียนถือลูกอมผลไม้เข้ามาก็พูดว่า คุณปู่สีให้มาครับ เปยเทียนพยักหน้าแล้วพูดว่า แม่ครับ ผมต้องเก็บไว้ให้แม่กับพ่อก่อน ที่เหลือผมค่อยไปแบ่ง แม่เสินพูดว่า ลูกอมของเด็กๆกิน พ่อแม่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่กินหรอก ลองดูซิว่าเหลือไว้ให้พี่จินหัวและพี่ลั่วหลานคนละสองชิ้น ที่เหลือก็แบ่งกับพี่ๆน้องๆกินกันก็พอแล้ว เปยเทียนวางลูกอมลงบนโต๊ะ แล้วนับอย่างละเอียดแล้วพูดว่าทั้งหมดมีสิบชิ้นครับ แล้วพูดไปนับไปว่า พี่จินหัวและพี่ลั่วหลานคนละชิ้น พี่ชายคนละชิ้น ผมกับเปยจื้อเปยอิงคนละชิ้น มองดูที่ยังไม่ได้แบ่งแล้วพูดกับแม่เซินว่าแม่ครับเหลืออีกสามชิ้นครับ แม่เซินพูดว่าแล้วเสี่ยวเชียงและเสี่ยวเหอล่ะ เปยเทียนหยิบออกมาอีกสองชิ้นแล้วพูดว่างั้นชิ้นนี้ให้เปยอินเถอะ เธอเล็กที่สุดให้เธอสองชิ้นเลยดีกว่า พูดแล้วก็หยิบลูกอมสองชิ้นออกมายื่นให้เปยอินแล้วพูดว่าเปยอิน พี่ชายสามให้ลูกอมสองชิ้นนะ ถือไว้ค่อยๆกิน เปยอินรับลูกอมมาแล้วพูดว่า ขอบคุณพี่ชายสาม เปยเทียนยื่นลูกอมของเปยจือให้เธอแล้วพูดว่า เปยจือเปยอินเล็กที่สุด เราให้เธอสองชิ้น เธอเป็นผู้สาวก็ชิ้นเดียวดีไหม เปยจือรับลูกอมมาพยักหน้าแล้วพูดว่า ดีค่ะ เราควรจะยอมน้องสาว แม่เซินยิ้มแล้วพยักหน้าพูดว่า พวกเธอเป็นเด็กดีทุกคนเลย เปยอินมองลูกอมผลไม้สองชิ้นในมือ แล้วหันหลังออกจากห้องแม่ของเธอไปที่ห้องของคุณย่า คุณปู่ซีกำลังนั่งคุยกับคุณปู่บนเตียง คุณย่าก็นั่งอยู่ริมเตียง เมื่อเห็นเปยอินมา คุณย่าก็อุ้มเปยอินขึ้นถอดรองเท้าผ้าฝ้ายแล้ววางลงบนเตียงแล้วพูดว่า เปยอินจ๊ะ ทำอะไร เปยอินแกะกระดาษห่อลูกอมผลไม้ชิ้นหนึ่งในมือ แล้วยัดเข้าปากคุณย่าทันทีแล้วพูดว่า คุณย่าหวานอร่อย คุณย่าหัวเราะอย่างมีความสุขแล้วพูดว่า โอ้โห หลานสาวตัวน้อยของย่า ย่าไม่รักเธอเปล่าๆเลยนะ มีของอร่อยก็รู้จะให้ย่ากินด้วย พูดพลางคุณย่าก็กัดลูกอมแล้วยัดชิ้นที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยเข้าปากเปยอินแล้วพูดว่า เธอกินกับย่านะ กินแล้วจะได้พูดเก่งๆ เปยอินเคี้ยวลูกอมผลไม้ในปากแล้วพูดว่า ดี จะได้พูดเก่งๆ คุณปู่ซียิ้มมองเปยอินแล้วพูดกับคุณย่าว่า เปยอินเป็นเด็กดีจริงๆ เมื่อวานที่โรงสีก็ยังพูดขอบคุณผมเลย ดูสิ เด็กๆในหมู่บ้านเราที่อายุใกล้เคียงกันเยอะแยะ มีแต่เปยอินเท่านั้นที่รู้จักขอบคุณคนอื่น คุณย่าพูดว่า เด็กๆเล่นกันน่ะ เล่นกันน่ะ แต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความพึงพอใจ คุณปู่สีพูดว่า ดูสิ บ้านเซินซื่อรู้ว่าเด็กๆพวกนี้ขาดมารยาทไม่ได้ พี่ใหญ่ พี่สะใภ้ ผมก็ต้องกลับบ้านไปช่วยแม่เซินมิงทำงานแล้ว พูดพลางก็ลุกขึ้นยืน เปยอินจูงมือคุณย่าไปส่งคุณปู่ซีที่หน้าประตูบ้านพร้อมกับคุณปู่ พอดีเจอเทียนลินลินที่มาจากบ้านแม่ ทักทายกันสั้นๆแล้วมองคุณปู่ซีเดินจากไป เทียนลินลิงคล้องแขนคุณย่าเดินเข้าลานบ้านไปพูดไปว่า แม่คะ แม่หนูให้เต้าหู้แผ่นมานิดหน่อย บอกว่าคนท้องกินดีเด็กๆก็กินดี เราเอามาผัดกับต้นหอมกระเทียมกินตอนเที่ยงดีไหมคะ โอ๊ยแม่คะ ตอนเนี้ยหนูคิดถึงแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ คุณดาได้ยินก็รู้ทันทีว่าญาติรู้ว่าบ้านตัวเองมีเด็กเยอะ เลยทำของอร่อยมาให้เทียนลิงลิง อ้างว่าตัวเองอยากกินเพื่อให้เด็กๆได้กิน คุณย่าพูดว่าดีจ้ะ แม่จะทำให้พวกเธอเอง แล้วก็หั่นแครอทเป็นเส้นๆคลุกกับน้ำส้มสายชูและน้ำมันงากินด้วย เปยอินนึกถึงแผ่นเต้าหู้เย็นคลุกน้ำมันที่เปรี้ยวอร่อยที่เคยกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพาน น้ำลายในปากก็เพิ่มขึ้น เธอจึงกลืนน้ำลายลงไปอีกหนึ่งอึก เปยอินชอบมากที่ในบ้านฤดูหนาวจะมีต้นหอมกระเทียมกองใหญ่ขนาดเนี้ย สีเขียวอ่อนๆและมีกลิ่นหอมหวานของกระเทียมมองแล้วและให้ความรู้สึกมีความหวัง จบตอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งและคอมเมนต์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ